เคยเห็น Googie Architecture ตึกอนาคตล้ำๆแบบนี้ไหม รู้ไหมว่ามันมีที่มาจากไหน ใน Fantastic Four 2025 เราได้เห็น Baxter Building โฉมใหม่ ที่มีกลิ่นอายแบบเดียวจากโลกของการ์ตูน The Jetsons ยุค 60 ที่เต็มไปด้วยเมืองลอยฟ้า เสาเรียวยาว ยานบิน ดีไซน์โค้งมน นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการหยิบแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Googie Architecture สไตล์ Googie เกิดขึ้นในอเมริกาช่วงปี 1940 ถึง 1960 ยุคที่ทั้งโลกตื่นเต้นกับ Space Age และการเดินทางสู่อวกาศ ชื่อนี้มาจาก Googie's Coffee Shop ในลอสแองเจลิส ที่ออกแบบโดยจอห์น ลอตเนอร์ในปี 1949 ซึ่งดีไซน์ก็แปลกตาจนชื่อร้านถูกเรียกใช้เป็นสไตล์นี้ไปเลย ตึกสไตล์ Googie จะโดดเด่นด้วยเส้นสายโค้ง ป้ายไฟนีออน สีสดหรือพาสเทล และองค์ประกอบที่เหมือนจานบินหรือจรวด มันสะท้อนความเชื่อว่าอนาคตจะสดใส สนุก และเต็มไปด้วยเทคโนโลยี สไตล์นี้ก็คือภาพฝันของคนในอดีตที่มองโลกอนาคต หรือ Retro Futuristic ในแง่หนึ่งนั่นเอง และตอนนี้มันก็กลับมาสร้างแรงบันดาลใจอีกครั้งในโลกภาพยนตร์ในหลายเรื่อง ยิ่งเน้นย้ำว่าสไตล์เนี้ยมันมีเสน่ห์มากจริงๆ